น่ากินมาก
เก็บไว้ให้ด้วยดิจะกินคนเดียวเหรอ
ทุกคนเชื่อป่ะทำเมนูนี้ทีไรทะเลาะกันทุกที วันนี้เราจะทำรามยอน spicy นัวที่หยิบทุกอย่างได้จากเซเว่นแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยห้ามลืมหยิบ bibigoRamyun spicy ต๊อกบกกิเราจะต้มเส้นประมาณ 3 นาทีนะคะ แบบนี้คือสุกกำลังดีเลยอะหลังจากใส่ซอสลงไป เราจะผัดประมาณ 30 วิเราจะผัดแบบไม่แห้งเกินแล้วก็ไม่แฉะเกินนะคะ เอาแบบกำลังนัวๆเลย อยากจะบอกว่าตอนผัดกลิ่นตีจมูก หลังจากปิดไฟเราก็ใส่ไส้กรอกชีสลงไปผัดต่อได้เลย
น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วเราก็ top ด้วยไข่กุ้งแบบจุกๆ เอาจริงๆเป็นเมนูที่เรากินหมดจานอะรสชาติเหมือนกินที่เกาหลีเลย แต่ว่าเราทำเองที่บ้านนะ ตัวเส้นเขาอาจจะมีความหนาเหนียวนุ่มมาก พอเอาไปผัดแล้วซอสเคลือบเส้นสุดๆ เราชอบมากอะทุกคนเผ็ดจัดจ้านดี แล้วที่สำคัญรสชาติคือเข้มข้นสุดๆ สารภาพเลยว่าเป็นเมนูเอาตัวรอดตอน4 ทุ่ม
เมนูนี้ให้เต็ม10ไม่หักเลย
เก็บไว้ให้ด้วยดิจะกินคนเดียวเหรอ
ทุกคนเชื่อป้ากลิ่นหอมตากล้องจนทนไม่ไหวล่าสุดถึงกับต้องขอกินด้วย เดี๋ยวถ่ายเสร็จต้มให้อีกหนึ่งห่อเลย เราจะได้ไม่ต้องตีกัน
คือมันทำง่ายมากอะทุกคนแค่เข้าเซเว่นแล้วก็หยิบหยิบหยิบแล้วก็เอามาผัดผัดผัดก็เสร็จแล้วได้กินแล้วมันง่ายมาก
เชื่อแล้วว่าเมนูนี้อร่อยมาก กินแล้วมันหยุดไม่ได้มันต้องหมดจานเท่านั้น
มีความสุข โอ้ อร่อย